ว่าขาข้างเดียวไอ้ยังยกบ่แป๊ะ เนี่ยมาอุ้ม
เอา
คิงเอากำกึ๊ดตี้ไหนมา อ้ายเสม
ว่าไปเลย
หุ่นบางร่างเล็ก
ครับผม สวัสดีครับ น้องโบ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ อ้ายโอ
ครับ
อ้ายโอ น้องโบ ลุงชัย ลุงแดง
ลุงแดง
ครับ บ่าเดี่ยวนี้เฮาจะไปเต้นกั๋นกำว่าใดครับ ตี้หน้าเวที
เดี๋ยวเฮาจะหื้อเปิ้นกระซิบว่าพร้อมหรือยัง อ้ายเสม ลุงชัย น้องโบ พร้อมที่จะเต้นหรือยัง ถ้าเปิ้นบอกว่าพร้อมแล้ว เฮาก็พร้อมลุย แม่นก่อครับลุงชัยครับ
ครับ
วันนี้ความพร้อมของคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็ม 100
เต็ม 100 น้องโบ 200
น้องโบ 200
น้องโบ 200
อันนี้เปิ้น 200 อะ
นี่ 200
สาวเจียงฮายอะ
200
200
300 พวกอะ รวมตึงน้ำหนักตั๋วตวย
200 นี่ใจ้อย่างนั้น น้ำหนักนะ น้ำหนักนะ 200
แดงสาม ถ้าน้ำหนักก็ 300
300
300
เดี๋ยวนี้มีปัญหา มีปัญหาก็คือก๋านตี้เฮาอยู่ ตี้เฮาพักอยู่ตวยกั๋นเนี่ย ก็คือตี้เฮานั่งกั๋นนี่ก็คือ มันห่างจากหน้าเวทีนักขนาดเลย แล้วน้องโบบ่ได้กิ๋นข้าวมา ก๋านเดินเหินเนี่ยจะค่อนข้างจะลำบาก ขอลุงชัยอุ้มไปหน้าเวทีกำ ช่วงเพลงออกได้ก่อ ได้ก่อ
เอาได้ก่อ
น้องได้ ได้
เอากำเต๊อะ
พร้อม
เอาลุงชัย
เพราะ
น้องโบพร้อม
ว่าขาข้างเดียวไอ้ยังยกบ่แป๊ะ เนี่ยมาอุ้ม
เอา
คิงเอากำกึ๊ดตี้ไหนมา อ้ายเสม
ว่าไปเลย
หุ่นบางร่างเล็ก
เออ ร่างเล็กตี้ไหน
อันนี้นะ อู้ซื่อๆ ผ่อตังนอกบ่ได้
เออ เนาะ
น้ำหนักเหมือนจะหนัก
เบาหวิว เบาหวิว
คิงลองอุ้มหาผ่อก่อน
เปิ้นฮ้องว่ากวงใน
กวง
กวงใน แต่
น้องโบเปิ้นบ่ได้
กวง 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 บ่ได้โบ
แม่น กวง เปิ้นกวงใน
กวงใน เออ เอาอย่ากำเต๊อะ เอาอย่ากำเต๊อะ
บ่เอา
ละอุ้มลุงชัยแทนอะเดี๋ยว
อุ้มลุง
บ่เอา บ่ต้องอุ้ม
เอาล่ะ
บ่ใจ้เนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย
น้องไม่
ถ้าเฮาผ่อบ่ดายอะ มันก็ผ่อบ่ดายเนาะ ครับ คือเฮาบ่ลองกะ บ่ลองยกผ่อหน้อยกะว่ามันหนักแต๊บ่หนักแต๊ น้องโบเปิ้นปวดแข้งนี่เนี่ย
อันนี้
ขอยกน้องโบไปหน้าเวที
เอาแก้วมา แก้วมา แล้วลองผ่อ ทดลองบ่ได้
ทดลอง ทดลองบ่ได้
โอ้ ยกบ่ได้
ลองขาเดียวก็ได้
ลองผ่อ
อ่ะ ไป อ่ะ
นี่ลอง หนักไปเลย หนัก หนัก เดี๋ยวก้นตึงกู้อะ
เดี๋ยวกำออกข่าวน้องโบว์ติ่งลุงใส
มาเพ่ ขยับมาทางกลางหน่อย มา ขยับมาทางกลางหน่อย
ไปพูดอีกทีอะ
เดี๋ยวอยากจะถามน้องโบว์ว่า
ว่าใดเจ้าเสม
ตังเจียงฮายเนี่ย เทรนด์วัยรุ่นเนี่ย เทรนด์ทรงผมเนี่ย จะเต้าตังเพก่อครับ
บ่มีใผสู้ได้
บ่มีใผสู้ได้
บ่มีใผสู้ได้ อันนี้วัยรุ่นตี้ใก้ต๋ายแล้วนี่นะ อ๋อ วัยนี่นะ อ๋อ บ่ใจ้แต่กับ บ่เป๋นหยังเตี้ย
อะหยัง
ใก้ วัยรุ่น
ใก้จะใก้ต๋าย
วัยรุ่นใก้ต๋าย ลุงใส
น้องเนี่ยจะใก้ต๋าย
น้องโบว์อู้อี้บ่ถูกนะ
บ่ถูกต้อง มันต้อง
บ่าเดี่ยวเนี่ย ผมจะถามแตนน้องโบว์ว่า ลุงโบว์ เอ้ย ลุงโบว์อะ
ลุงใส
ลุงชัยใค่แตกบนฟ้าก็ว่าใค่ลอยน้ำ
อะหยัง
เอา
เอาละ
คือเอาง่ายๆ ลุงชัยใค่ลอยน้ำหรือว่าแตกบนฟ้า
เออ
โอ้ มันตึงได้สองอย่างอะ ถ้าใค่จะเยียะหื้อนะ
ก็ตึงบอกว่าจะเยียะหื้อ แต่หื้อลุงชัยเลือกอี้บ่ได้
อ๋อ
ไปอู้ไปเลย
แตกบนฟ้ามันก็ยังดี
ตำรวจ ไปอู้ไปเลย
ถ้ามันลอยน้ำมันก็อยู่ในน้ำอะกะ อยู่บนฟ้าดีกว่ากะ แม่นอ๋อ
แม่น
เดี๋ยวก่อน อันเนี้ย ลุงใส ผ่อกำ ผ่อกำ ผ่อ หัน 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 อันนี้ถักเหมินก่อลุงใส
อะหยัง
ผมเปียตังหลังเนี่ย ถักเหมินก่อเนี่ย จะได้ถัก
มา ไอ้ถักหื้อมา เอาอ่ะ
มาเลยเนาะ
ป๊าด ลุงเสม ลุงเสม ครับ ไอ้ลุงเสมนะ ไอ้เสม
เอาละ
ไว้ผมทรงนี่ วัยรุ่นเจียงฮาย อันนี้วัยรุ่นลาวาเนาะ
วัยรุ่นสารภี
วัยรุ่นสารภี ครับ วัยรุ่นเจียงฮายสู้บ่ได้
อันนี้ไอ้ถาม แสกซ้าย แสกขวา อันนี้เปิ้นฮ้องอะหยังครับ แบะอะหยัง
แบะ โอ้ ตายละ
เอาละ
แสกแบะ
แบะ ควาย แบะ ควาย ลุงใส แบะ ควาย เนาะ เข้าใจ๋กั๋นเนาะ เนาะ แม่นก่อไอ้เสม ถูกต้องเหรอ
แล้วใหญ่น่ะ โดนแซวอะไรใหญ่น่ะ
เอาละ
เยียะใด ก็เยียะใด
ก็เยียะใดอ่ะ
เซลคืนอ่ะ เซลแหละ
เซลแหละ เออ เซลแหละ
เอาละ เอาละ
มา
มา
เฮาเปลี่ยนกั๋นมา เอาทรงเนี่ยมา เอาอ่ะ
ทรงนี่ โอ้โห หัวแล้ว
ลุงชัย ลุงชัยลองอู้ตวยน้องนี่ได้ก่อ ได้
มหกรรมลาบเมือง
โอ้ ได้เหรอ
โอ้ ว่าเนี่ยบ่จ้าง
ว่าไปเลย เปิ้นลั่นลิ้น อันนี้เปิ้นฮ้องว่าลั่นลิ้น แม่นก่อ
แม่นครับผม
แม่นก่อ
ขัน ขัน ขัน
อ๋อ ขัน เอาใหม่ ขอแหมกำ
มหกรรมลาบเมือง
โอ้ ได้อยู่ สั้น สั้นหน้อยเดียว
อะไร
สบาย งานนี้สบาย เอาอีกกำ
มหกรรมลาบเมือง เอเจเจ
ไปใจ้ ไปใจ้ ไอ้บ่ใจ้
โอ้ มาบ่ได้ ลิ้นแหมมันปัน
เออ ขอแหมกำ
แหมบ่ได้
เออ ขอแหมกำ
แน่จริงหยัง
เออ ขอฟังลุงชัยฟังผม เอา หนึ่ง สอง
จริงยังบ่เอา
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลองผ่อ เอาลุงชัยเอา
เพื่อน้องนิว
ครับ มหกรรมลาบเมือง
นั่น ได้น้อยเดียวบ่ได้
บ่ได้
อุ้ย ง่ายจะตาย
ก็มา มาได้
ลองหรือยังล่ะ
มาลองนะ มันตึงบ่ได้
อันเอาเขากรูอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ กรูอย่างเดียวอ่ะ มหกรรมมันต้องอู้อ่ะ
หนึ่ง สอง กรู
น้ำลายเลย
มาเจ็ดหาแหบ ง่ายจะตาย มหกรรมลาบเมือง กรูลูลูลู ฮะ
ไอ้ขี้มัน โอ้ กูลูลูลู กินยังมารัวกับมันอย่างนี้
ก็รัวแล้วเหรอ
ฮะ กินยัง
ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าเอากัน
โอ้ กูลูลูลู ฮะ ก็อู้ได้เหมือนกันเหรอ
เออ ลองเอา เอา
มหกรรมลาบเมือง กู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 
อันนี้ปอได้ก่อครับ ปอได้ก่อ ปอได้ อ๋อ ปอได้เนาะ
เป็นเกียรติกับเรียนผมอย่างยิ่งเลยครับผม อ้ายเสม อ้ายเสมกู้สักแล้วครับ
กู้บ่จ้าง กู้บ่ได้เหมือนกันครับผม
ครับ FC อ้ายเสมกับลุงชัย
ครับผม ขอบคุณเนอะ
ครับ ครับผม